ปวดเข่าด้านหน้าแถวๆตรงเนี้ยทำยังไงดี เราไปดูวิธีแก้กันเลยครับ ปวดเข่าด้านหน้าเนี่ยมันเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเกิดจากพฤติกรรมการใช้งานนั่นแหละครับ มันก็เลยทำให้ตรงเอ็นไขว้หน้าของเราเนี่ย หรือไม่ก็ขาด้านข้างตรงเนี้ยมันตึงเกินไป พอมันตึงเกินไปแล้วนะครับ ตัวเข่ามันก็เริ่มชิดกันแล้วมันก็ปวดเมื่อยไปหมดเลย อันแรกสุดเนี่ยให้เราดึงขาเข้ามาให้สุดนะครับ ก็เอามือไปใต้ข้อพับนั่นแหละครับ พอดึงเข้ามาเยอะพอประมาณแล้วนะ เอาแค่พอสบายนะครับ แล้วก็กระตุกขึ้นลงแค่นี้เอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขาจะเหยียดตรงหรือจะตั้งขึ้นก็ตามสบายเลยครับ เอาสักประมาณ ยี่สิบ ครั้งก็ได้ ทำสักสองข้างเช้ากับเย็นครับ ส่วนอันที่สองและอันที่สามนะครับจะเป็นท่าคู่กัน วิธีก็คือให้นอนไขว่ห้างครับ ขาด้านหนึ่งตั้งขึ้น อีกด้านหนึ่งเนี่ยนอนไขว่ห้างแบบนี้ เข่ากับข้อเท้าเนี่ยมันอยู่ติดกันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้กระแทกลงสักห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นชัดอยู่ใช่ไหมครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยดึงขาด้านนี้เข้ามา หนึ่ง สอง